เรื่อง เล่นตัว ฝ่ายหนึ่งขอสงบศึก อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งขอโอกาสร่วมงาน อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งขอความช่วยเหลือ อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งขอเสียงสนับสนุน อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งขอแต่งงาน อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งเสนอผลประโยชน์ให้ อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งเอาอกเอาใจสารพัด อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งขอเป็นหุ้นส่วน อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งขอซื้อกิจการ อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งอาสาเป็นทนายให้ อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งบอกขายที่ดินให้ อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ฝ่ายหนึ่งอาสาไปส่งบ้าน อีกฝ่ายหนึ่งเล่นตัวไม่เอาด้วย ทุกๆย่างก้าวของชีวิต กรรมลิขิตไว้ เมื่อยังไม่ถึงเวลา อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด ดูเหมือนง่าย แต่ก็ไม่ง่าย ดูเหมือนยาก แต่ก็ไม่ยาก ดูเหมือนจะจบ แต่ก็ไม่ยอมจบ มันต่อกันไม่ติด ผิดคิวไปหมด เหตุไม่สมควรแก่ผล คนมันไม่จอยกัน สวรรค์จึงเบี่ยงแบบนี้แหละ